นะครับ อันนี้เสียงมันอาจจะดังแบบเนินๆหน่อยเพราะว่ามันอยู่หน้างานมัน มีฝุ่นมี ดินนะครับ นี่นะครับ อืม อ่า แล้วทีนี้นะครับ เฟือง ชุดแบบนี้นะครับที่ใส่นี่นี่นะครับ แล้วตัวนี้ใส่ทีหลังเพื่อนนะครับ เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี mark แต่ว่าอันนี้ไม่มี mark พอไม่มี mark เสร็จปุ๊บ ก็อาศัยดูที่ตัวภาษาอังกฤษเอานะครับ หันไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ เล็งเอานะครับกะเอากะเอาเล็งเอากะเอาเนี่ย อืม นะครับเนี่ยนะครับ เสร็จปุ๊บ นะครับ ใส่